โน้ตอุดมบวชเงียบได้ฉายาอธิจิตโต แปลว่าผู้มีจิตสูงละทางโลกสู่ทางธรรม ก่อนหน้านี้ประกาศปิดร้านไอศกรีม iberry garden เชียงใหม่ผ่านเพจเฟซบุ๊กเดี่ยวสำหรับโน้ตอุดมแต้พานิชโดนพิษโควิด-19 พยุงธุรกิจมาอย่างยาวนานกว่า 2 ปี กับค่าใช้จ่ายภายในร้าน รวมถึงเงินเดือนพนักงาน แต่แล้วก็ต้องปิดร้านที่เปิดมานานถึง 13 ปี เนื่องจากสภาพแวดล้อมที่เงียบ ไร้นักท่องเที่ยวล่าสุดเพจมนุษย์ตุ๊ดได้ออกมาเผยภาพโน้ตอุดมแต้พานิชห่มผ้าเหลืองบวชเป็นพระ พร้อมเขียนแคปชั่นเผยว่าขอร่วมอนุโมทนาบุญกับพระโน้ตอุดมด้วยค่ะ ตอนนี้ท่านบวชเป็นพระโดยมีชื่อว่าอธิจิตโต แปลว่าผู้มีจิตสูง สาธุ สาธุค่ะ นอกจากนี้ทางเพจยังได้แจ้งไว้ว่า โดยภาพดังกล่าวเป็นภาพที่ลูกเพจส่งให้ ยังไม่มีการเปิดเผยว่าบวชที่วัดไหนอย่างไรSHARE NEWs ก็ขอร่วมอนุโมทนาบุญในการบวชครั้งนี้ด้วยครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ